One News ตรงไปตรงมา
โอ้ชีวี เป็นสุขล้ำ เมื่อเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา นับเป็นบุญ และวาสนา ที่เกิดมาใกล้แม่น้ำนี้
เจ้าพระยา ให้ความร่มเย็น เหมือนดังเป็น เส้นเลือดน้องพี่ ให้ความสุข ทั้งใครผู้ดีเป็นมหานาทีเป็นมหาน้ำใจ
วิถีชีวิตของคนไทยอยู่ใกล้น้ำ โดยเฉพาะสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เส้นเลือดแห่งชีวิตของคนไทยภาคกลาง แต่ตอนนี้เจ้าพระยาช่วงตำบลบ้านงิ้ว ตำบลบ้านปทุม และตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี คราคร่ำไปด้วยผักตบชวา เต็มพืชไปหมด ดูไกลๆเขียวเป็นแพจนนึกว่าเป็นสนามฟุตซอล ผักตบแพนี้ไม่ยาวมากครับ เบาๆแค่ สามถึงสี่ กิโลเมตรเท่านั้น สามัคคีแนบแน่นจนสัตว์น้ำแทบจะโผล่ขึ้นมาหายใจไม่ได้ เรือเล็กเรือน้อย เรือรับจ้าง เรือข้ามฟากติดแงก สัญจรไม่ได้ ที่ได้จริงๆเป็นเรือใหญ่ แต่ก็ลำบากลำบนเต็มที ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนัก ร้องเรียนไปถึงนายกชาญพวงเพชร นายกอบจปทุมธานี ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วถึงกับเหงื่อตก อบจมีงบประมาณจริง แต่ไม่มีอุปกรณ์ ตอนนี้เลยประสานกรมเจ้าท่า ขอเรือมาช่วยกำจัดผักตบชวาเหล่านี้หน่อย
ต้องมีเรือข้ามฟากอยู่ที่วัดดอนแล้วก็วัดสามัคคีอ่ะตอนนี้วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้ครับ เพราะว่ามันแน่นหนัก ไม่สามารถจะไปได้เครื่องเล็กๆอ่ะก็ตอนนี้ต้องรอกรมเจ้าท่าเพราะเราเราไม่มีเรือเรื่องเก็บขยะ แล้วเราก็ไม่มีเรือทางน้ำด้วยท้องถิ่นเรานะครับ
นี่ถ้ายอดรักสลักใจยังอยู่ ไม่รู้ว่ายังจะร่องเรือหารักได้อยู่อีกหรือไม่ จนใจจริงๆ ฝากถึงกรมเจ้าท่านะครับ ยิ่งมาเร็ว ยิ่งช่วยคลายความเดือดร้อนของชาวบ้านได้เร็ว ฝากขอบคุณแทนชาวบ้านล่วงหน้าขอรับ เจ้าพระยา ให้ความรัก ซึ้งสลัก ให้ทั่วเมืองไทย
รักเจ้าพระยายิ่งสิ่ง
One News ตรงไปตรงมา